ล้อเลียนเจ้าหน้าที่ป่าไม้ เปิดคลิปลุงพลเคี้ยวเปลือกไม้ ล่าสุดวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมานะครับ โลกโซเชียลมีการเปิดเผยคลิปจากยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งที่ติดตามชีวิตของลุงพล ซึ่งได้ถ่ายคลิปภายหลังจากที่เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เข้าตรวจสอบต้นตะเคียนที่ศาลแม่ตะเคียนโสระพีข้างบ้านของลุงพลนั่นเองครับ โดยลุงพลก็ได้นั่งลงไปหยิบเปลือกไม้มาใส่ปากและก็เคี้ยวๆ จากนั้นก็ถุยทิ้งอย่างแรงจนน้ำลายกระเด็น ก่อนที่จะเดินไปอีกจุด แล้วก็ทำเหมือนเดิม หยิบเปลือกไม้เข้าปาก เคี้ยวๆ แล้วก็ถุยทิ้ง ท่ามกลางเสียงหัวเราะของยูทูบเบอร์ ไปรับชมคลิปนี้กันได้เลยครับ
คุณครับขอดูบัตรหน่อยครับ คุณครับคุณครับ คุณคุณคุณทำเกินหน้าที่ป่ะครับ
ลุงเล่นแรงเล่นใหญ่ไปไหมเนี่ย
คุณไม่ คุณไม่มีคุณไม่มีบัตรคุณทำไม่ได้นะ
ไม่ใช่
อ๋อ อ๋อไม้มันต้องเคี้ยวดูครับ ไม้ต้องเคี้ยวดูใช่ไหมครับ โอ้ยเนาะ
อร่อยไม่มันเกลี้ยง มันเกลี้ยง ปวกนะลุงลองปวกนะ
ทีนี้เรากินอยู่นี่ อ๋อนี่กินกิน
คุณครับขอดูบัตรหน่อยครับ คุณครับคุณครับ คุณคุณคุณทำเกินหน้าที่ป่ะครับ
ลุงเล่นแรงเล่นใหญ่ไปไหมเนี่ย
คุณไม่ คุณไม่มีคุณไม่มีบัตรคุณทำไม่ได้นะ
ไม่ใช่
อ๋อ อ๋อไม้มันต้องเคี้ยวดูครับ ไม้ต้องเคี้ยวดูใช่ไหมครับ โอ้ยเนาะ
อร่อยไม่มันเกลี้ยง มันเกลี้ยง ปวกนะลุงลองปวกนะ
ทีนี้เรากินอยู่นี่ อ๋อนี่กินกิน
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ